สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง ALL of CHU
Everybody's gonna
ไม่เตรียมจะถ่ายเลย
tonight.
วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่เขาใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาพักกันที่โรงแรม
La Purinèe เขาใหญ่ค่ะ
อยากจะบอกว่าสระว่ายน้ำที่นี่สวยประจักษ์มากๆเลย
จริงค่ะ
Everybody's gonna shake and swing tonight. Everybody's gonna make it all seem right. When the morning comes.
นี่นะคะเราก็เป็นหญิงสาวที่ถ่าย story ลง IG นี่นะคะ คือมุมถ่ายรูปที่นี่เขาเยอะมากๆเลยค่ะ โรงแรม La Purinèe เขาใหญ่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ แดดแรงมากแต่ว่า จริงๆเรามาถึงที่นี่กันประมาณแบบช่วงเป็นช่วง4 โมงเย็นซึ่ง
ใช่ 4:30เลยค่ะ
วันนี้แดดแทบจะไม่มีเลย ไม่มีแสงเลย แต่ว่ามันก็ยังพอได้อยู่ด้วยความที่บรรยากาศของที่พักนะคะ ค่อนข้างจะสวยเลย เดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ เราจะตัดไปที่ที่พักนะคะ จะได้ให้ชมห้องพักกันว่าบรรยากาศภายในห้องพักเป็นยังไงบ้าง ที่นี่เขามีชุดอาหารเช้าให้ใช่ไหมน้องแนน
ใช่ค่ะ
มีชุดอาหารเช้านะคะส่วน <laughs> ในส่วนของตอนเย็นก็จะเป็นในส่วนของบาร์บีคิวบาร์บีคิวนะคะ
บาร์บีคิวใช่
แต่ว่าเหมือนจะต้องเสียตังค์เพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนบาร์บีคิวต้องเสียตังค์เพิ่ม วันนี้เราก็จะมาเล่นสระว่ายน้ำสำรวจสระว่ายน้ำกันนะคะสองสาวนะคะ วันนี้
Everybody's gonna have some fun tonight.
ค่ะ
Everybody's gonna make the
เล่นเล่นทำตัวแบบเต็มไปเลยแบบหมุนหมุนเล่นน้ำ
bright. Comes, I wish it was the summer.
เพราะว่าจังหวะนี้จะเป็นสายเตงเราไม่ได้
Everybody's gonna shake
วิวแบบให้100เต็ม100มากๆเลยสวยมากค่ะ
it all seem right. When the morning comes, I wish it was the summer.
สวย
เออโพสต์โพสต์ไปเลย
เห็นท่าหน่อย
Hey girls, everything's gonna be right this
โอเค
Everybody's gonna have some fun tonight. Everybody's
<laughs> ล่าสุดอาจะล้างตัวแต่ว่าเปิดน้ำไม่ได้อะยังไงหมุนผิดฝั่งหรือเปล่า หมุนอีกฝั่ง <laughs> เอาแล้วนี่เปิดไม่ได้เหรอ
เอามือขึ้นอีกนิดอีกข้างหนึ่ง โอเคลองนั่งตัวตรงเงยหน้าขึ้นนิดนึงค่ะโอเคค่ะสวยค่ะ
Hey girls,
ไปไป
everything's gonna be right this time.
ไปค่ะ
Everybody's gonna have
นี่นะคะน้องสาว
tonight.
น้องสาว
Everybody's gonna make Moon shine bright. When the morning comes, I wish it was the
วันนี้นัดพี่ตั้งแต่กี่โมงนะ
9 โมง
เอาดีๆ
8เอากิน9 โมงครึ่ง เวลากระเทยมาก
เวลากระเทยมากค่ะสาว นัด8 โมงรถออก9 โมงครึ่ง ก็คือนั่งรอแบบ กว่าจะถึงมาถึงที่พักประมาณ4 โมงครึ่งก็คือแสงไม่มีวันนี้เป็น
ใช่
วันที่ท้องฟ้าไม่เปิดก้อนเมฆไม่มี
แต่ก็สวยนะ
แต่สงสารไม่เที่ยง เจอกันตอนเย็นค่ะ
ป้า
Everybody's gonna make the moon shine bright. When the morning comes, I wish it was the summer. Everybody's gonna shake
พี่คอลแลนทำอะไร
อันนี้ไม่ใช่เกาหลีนะคะดูพม่า
เออ
อันนี้พม่า
พี่จ่องเอาน้ำเย็น
เออเขาพูดอะไรอีกวะ
โอ้ใจฟู
มีสตรีทฟู้ดอินเดีย
อืม คนด้วย
แบบชาชัก
คนนั้น เออ
Everybody's gonna make the moon shine bright. When the morning comes, I wish it was the summer.
Dinner.
Everybody's gonna shake and swing tonight. Everybody's gonna make it all seem right. When the morning comes, I wish it was the summer.
Hey girls, everything's gonna be right this time.
Everybody's gonna have some fun tonight.
Good morning and breakfast.
Everybody's gonna make the moon shine bright. When the morning comes, I wish it was the summer. Everybody's gonna shake and swing tonight. Everybody's gonna make it all seem right. When the morning comes, I wish it was the summer.
Good morning. วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าเรามาแค่2 วัน 1 คืน เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว ตอนนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศในตอนกลางวันของช่วงเช้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเช็คเอาท์ตอนเที่ยงแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้คือแบบ นอนเบียดมากแบบงงๆ ผ้าห่มก็เยอะมากแต่เข้ามาเบียดแบบงงๆ ดิ้นพร้อม คนห้าอย่างนอนดิ้นแท้สู
Gonna shake and swing tonight. Everybody's gonna make it all seem right. When the morning comes, I wish it Was the summer.
Hey girls, everything's gonna be right this time.
Everybody's gonna have some fun tonight. Everybody's gonna make the moon shine bright. When the morning comes, I wish it was the summer. Everybody's gonna shake and swing tonight. Everybody's gonna make it all seem right. When the morning comes, I wish it was the summer.
ทริปนี้นะคะก็เป็นการมาเที่ยวที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็นอนน้อยมาก เพราะว่าด้วยความที่เราอะนอนน้อยกันมากๆ คือก่อนวันที่จะเดินทางมาเขาใหญ่อะกี้ไม่ได้นอนเลยหนึ่งคืนเต็มๆจนมาถึงที่เนี้ยประมาณ4 โมงครึ่งซึ่งเราออกกันตั้งแต่แบบ8 โมง9 โมงอย่างเงี้ยมาถึงที่เขาใหญ่มาถึงที่พักประมาณ4 โมงครึ่ง ก็คือกว่าจะนอนกว่าจะแบบอะไร คือเป็นการมาเที่ยวที่เหนื่อยมากๆ แต่ว่าด้วยความที่บรรยากาศมันฮีลใจมากๆ บรรยากาศมันค่อนข้างสวยโดยรอบสวยงามมากๆค่ะ ห้องพักก็คือมันก็คือเป็นโหมดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือ feel เขาใหญ่ก็คือสวยอยู่เนาะ โดยรวมแล้วก็คือประทับใจบรรยากาศโดยรอบของโรงแรมมาก
Gonna be right this
นี่คือห้องพักของหญิงสาวนะคะทุกคน อันนี้ของน้องหมดเลย ของน้องหมดเลย <laughs> บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้ อันนี้กี้ก็กำลังเอาลูกออกจากห้องอยู่ ก็มีห้องน้ำหนึ่งห้อง เตียงนอน bedroom หนึ่งแล้วก็มีโคมไฟ มี
comes, I wish it was the
เก้าอี้บรรยากาศ วันนี้เราก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ จริงๆแบบแทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แค่ในที่พักครบจบในที่เดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่ากลางคืนน่ากลัวมาก
มืดมาก
กลางคืนไม่สามารถไปไหนได้ ก็เลยแบบอยู่แต่ในห้อง รีวิวโรงแรมหน่อย รีวิวโรงแรมหน่อย
ก็สวยค่ะแต่โรงแรมก็จะแอบเก่าไปนิดนึงแต่ว่าบริเวณวิวภายนอกคือดีหมดเลยอืมก็ยังให้10เต็มอยู่เหมือนเดิมค่ะ
It all seem right when the morning comes. I wish it was the summer.
สำหรับทริปเขาใหญ่ของเราวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
กระดิ่ง